It's your boy Mindset. You know how we do it. This one's for you, baby. Do you know that right now I'm in love? ลองรู้บ้างไหมว่ามี somebody trying to break us all.
ชัวร์นะ ไม่ต้องรอจริงนะ โอเค โอเคจ้ะพี่ ค่ะบ๊ายบายค่ะ เขาบอกว่าเขาต้องจัดการเรื่องกับพี่จะถ่ายอะไรเนี่ย
แล้วผมเป็นไรผม
ทำไม ผมก็หัวหยิกไง น่ารักจะตายเหมือนเกาหลีอ่ะ รู้จักเหรอ ไปซื้อตั๋วเหอะ ปะปะปะ
อืม
ทำไมสวยไหม
สวยมาก
ไม่ไอรู้ สีสวยใช่
เราจะต้องนั่งรถไฟไปลงเกาลูน
แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระต่อกัน
วันนี้ก็จะเป็นวันทำบุญของเราที่ ฮ่องกง เดี๋ยวไปดูกัน เราไปไหนต่อ นี่เกิดอะไรขึ้น
ถอยสิคะถอย
ทางตันนะฮะ อันนี้คือร้านอะไรพี่
ไม่รู้ลงเลยน่ากินบะหมี่
ดูดีว่ะ เอาอะไรฮะคีร่าอะไรชาคิร่า
คิดอยู่ว่าจะเอาสไปซี่พอ
นี่คือ เดินเราเดินกันมั่วๆนะ เพราะเราต้องรีบไปไหว้พระต่อ
จบรายการเลย
โอเคเราไปถึงแล้ว วัดกังหัน ไป อันนี้ให้เก็บไว้ที่กระเป๋าตังค์ ส่วนอันนี้ให้เขียนชื่อไม่ต้องแกะ แล้วก็อันนี้ให้เขียนคำอธิษฐานไม่ต้องแกะเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อผมว่าต้องหวังต้าเซียนพี่ก่อน
หวังต้าเซียนนะคะขลังมาก
แต่หวังต้าเซียนไปไงอ่ะ
ไม่รู้
นี
วัดหวัง่ตาเซียน
อุ้ยอุ้ย sorry sorry
อ้าว
ลูก
โอเคนี่เรามาที่ไหนกัน
หวังต้าเซียน
หวังต้า
หวังต้าเซียนคืออะไรครับอธิบายหน่อย
อ่ะ
เป็น
ให้ MC แหลกๆต่อแล้วกันค่ะ
หวังต้าเซียนเป็นวัดที่เก่าแก่แล้วและขลังมาก ส่วนใหญ่คนมาขอพรเรื่องความรักจะประสบความสำเร็จ
ใช่แล้ว
อย่างเช่นนี่
นี่
แล้วเรื่องงานด้วยนะคะ
เรื่องงานก็ดีงามมากนี่ก็สำเร็จเรื่องงาน
เขาบอกว่า เซียงซีที่นี่นะคะ ถ้าเกิดเสี่ยงเนี่ย ถ้าได้ใบไม่ดีให้ฝากไว้แล้วก็เสี่ยงจนกว่าจะได้ใบดี
พี่ครับแล้วอูฐพี่อยู่ไหนครับ
อูฐคืออะไร
<laughs> ดานถึงแล้ววัดหวังต้าเซียน เปิดกระเป๋าตัวเงินใส่กระเป๋า
โอ้ยกระเป๋าเล็กไปหน่อย
พี่เตรียมตัวดีอ่ะ พี่เอาถุงมาเลย
แล้วเดี๋ยวเราจะไป กลับไปจิมซาจุย แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้เราจะพาไปร้านอาหารที่
อร่อยที่สุด
อร่อยมาก ชื่อร้าน Mod 32หมูกรอบนี่คือแบบเด็ดแบบสุดๆ
กินไอติมกันก่อนไหมล่ะพี่พิม
แต่ตอนนี้อากาศหนาวมาก หนาวมากไหมคะ
หนาวมากเลยค่ะง่วงอ่ะ
ครับ
นี่อร่อยที่สุดในโลกอยากกินทุกวันเลย ถ่ายรูปไม่ทันแล้วอ่ะ กินไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเอามันเลย
ไม่เป็นไรหรอก
หนึ่งสอง
ร้าน Mod 32ร้านนี้บอกเลยว่าอร่อยมาก พี่แหวนการันตี
การันตี
คืออะไร present เร็ว
นี่คือหมูแดงแต่ทำมาจากหมูอิเบริโกหมูอิเบริโกคือหมูป่าหมูไม่ได้เลี้ยงหมูดำแล้วมันจะเนื้อนุ่มมากมันเป็นหมูที่ถือว่าดีที่สุดภาษาญี่ปุ่นอาจจะเรียกว่าคุโรบุตะอันนี้คือดีที่สุดใน3 โลก
หมูแดงอิเบริโก โอเค
สิ่งนี้คืออะไรคะระวังหกนะคะถ้าหกนี่ตีนะคะ
อันนี้คือเด็ดมากดูดิ ดูนะครับ ว่าหมูกรอบเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นหมูที่อ้วนขนาดนั้นนะ เพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างเยอะ แต่อันเนี้ยกรอบแบบบ้าไปเลย อร่อยมาก จานเดียวบอกให้เลยว่าไม่พอ อันนี้สั่งไปจานเดียวอะครับ
ใช่สั่งไปจานเดียว
ต้องสั่งเพิ่ม บอกเลยว่าไม่พอ เอ้ยอันนี้คือ lobster 5เก๋าใหญ่มาก
เต็มปากเลยอ่ะ
อะไรอันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นซาลาเปาค่ะขออนุญาตใช้มือนะจะได้หยิบของตัวเองป้าบเขาให้
โอเค
มันเหมือนมันแอบทอดนิดนึงดูนะดูนะ มันเหมือนแป้งทอดแล้วมันข้างในมันก็กรอบมันกรอบนอกนุ่มในมันดีมาก ร้อน
อร่อยไหม
อร่อยมาก นี่นะคะเป็นเนื้อเป็ด
อันไหน
เนื้อเป็ดกินกับแพนเค้ก
บวกกับหนัง เพราะนะคะเสร็จแล้วก็ใส่ไม่ใส่ผักค่ะ
ไม่ได้
ทำไมมันคือของฉัน
ไม่ได้วิต้องกินผัก นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือลำนี้ ไปมาเก๊าแล้วฮะ เราจะไปไหว้พระประมาณ 5 วัด เขาบอกว่าฮวงจุ้ยที่มาเก๊าเนี่ยดีมาก เป็นประเทศที่แบบฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดในโลก เราควรจะไปไหว้โดยเฉพาะถ้าเกิดคนที่แบบมีปีชงหรือมีแบบ อะไรแบบเนี้ย ของแถมคือเราจะไปกินข้าว แล้วก็เราจะไปเล่นคาสิโนกันด้วย ไปดูกัน เป็นไรคะ เป็นไรนะ ไม่สบาย ไม่สบายเพราะอะไรอ่ะ ไม่รู้ หนาว ตอนนี้คือ เดี๋ยวชั่วโมงนึงก็ถึงแล้ว ชั่วโมง15 นาที ดูหลับได้ โอเค แล้วเดี๋ยวไอถ่ายวิดีโอตอนอยู่หลับเอง โอเค เป็นไงคะ รู้สึกดีขึ้นไหม
ไหน
เรามาถึงกันแล้วที่วัด อาม่า เขาบอกว่าวัดอาม่าเป็นวัด ที่อะไรนะ ที่เก่าแก่
700 ปี
ถูกต้อง เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นยังไง ซัมไควุยคุณ
สร้างเมื่อปี 1723 ถึง 1793 สร้าง
แต่จริงๆแล้วอันนั้นคือที่เขาพัฒนามานะคะ จริงๆแล้ววัดเก่ากว่านี้
อันนี้เขาบอกว่าคือโบสถ์เซนต์พอลที่เป็นแลนด์มาร์คของมาเก๊าแต่เหลือแค่เนี้ย
อ้าวเหรอ
ใช่
เขาบอกว่าวัดเปาบุญจินแก้ปีชงเอามาไหว้เกี่ยวกับเรื่องเทพเจ้าที่เราจะมาฟัง อยากได้อะไรที่เกี่ยวกับความซื่อสัตย์ถ้าแบบเรารู้สึกว่าอะไรที่มันควรจะเป็นของเราแล้วคนอื่นจะมาแย่งเราเนี่ยก็ต้องมาไหว้ที่นี่ท่านจะอวยให้
งั้นเราอย่าเข้าไปเพราะเราจะไปเอาของคนอื่น
ไม่
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไร ซึ้ง ซึ้งเหรอคะ เอาไป ไปไหว้ ไปเผา ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ
ทำหมวกคุณตก เอ๊ะสะอาดแล้ว
โอเค เรามาถึงแล้ววัดสุดท้าย ว่าเขาบอกว่าวัดนี้ให้ไปขอเรื่องสุขภาพ ถ้าเกิดแบบเป็นอะไรหรืออะไรอยากได้สุขภาพที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยก็จะดี ชื่อพระอะไร จำไม่ได้
ปัชชะพยะ
พระอะไรนะ
คาโรคุโรบุตะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะคล้ายๆอย่างเงี้ย
มั่ว เราโอ๊ยเราปวดขา
เจ็บเข่า
เราเสร็จเวลานะ5วัด
เสร็จแล้วหมดแล้วค่ะ
ภายในเวลา4 ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงครึ่ง
ก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ มามาเก๊าไหว้พระแต่เดี๋ยวเราจะไปกินข้าว
ที่ร้าน
โถโถก้อยซึ่งเป็นร้านอาหารซีฟู้ดเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างไป
ค่ะ
นี่คือร้านโถโถก้อย ขายอาหารซีฟู้ดที่มาเก๊า โอ้โห นี่คือปูอะไรฮะเนี่ย ใหญ่มาก
เหรอมาทานข้าวกันนะ
ครับ
ทานได้ทุกคนหรือเปล่า
ทานได้ทุก
Alaskan king crab นะ
อันไหนเด็ดครับ
อันนี้อร่อยป้าชอบ
และนี้คืออะไรครับ
ปลากุ้งลวกแล้วอันนี้เอาไปผัดซิวจิ้วหอยลายผัดซิวจิ้วเมืองไทยกินได้แต่ตัวเล็กส่งมาที่นี่หมด
หอย อันนี้ตัวใหญ่เลย
你要一隻咯嗬，要成隻㗎咯嚇。
ลงไปเก็บนะรวยเลย
ฮะ
ลงไปเก็บในดันลงไปเก็บนะรวยเลย
ก็ไม่ขนาดนั้นป้ามันก็คงเป็นแบบ
เฮ้ยมีเนี่ยแบงค์20นั่นก็แบงค์20 20 20เป็น40 200แล้วอ่ะ ยิ่งกว่าวันลอยกระทง
เอาไหมเอาไปซื้อผ้าเช็ดตัวมาให้ เดี๋ยวนี่เราจะลงไปที่คาสิโนแต่เขาจะไม่ให้ถ่ายแต่เราจะแอบถ่ายแป๊บนึงนะ นี่ เอาไม่รู้จะเห็นเปล่า
ไม่เห็นเลยนี่ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ นี่นี่
ให้ดูให้เนี่ยเราถึงเวลากลับแล้วนะ
เวลากลับจริงๆ
เรากลับมาเก๊าละ ตอนนี้อยู่เหตุการณ์ฉุกเฉินนิดนึง
พาสปอร์ตเรียบร้อยนะฮะ
เรียบร้อยค่ะ แต่พี่แหวนบอกว่าอุ๊ยธรรมดามากเพราะว่า
พี่แหวนทำตลอดเวลา
พี่แหวนทำเป็นแบบไม่ต้องรอจริงนะ โอเค
เลย
ไม่ตื่นเต้นไม่รู้สึกชิล
5 นาทีสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องปกติแหละ
มันทำโก
โอเค ป่าจงโอเค ไปเลยครับ
ไปไปไป โหไกลอะ ชะดาน
อะไรเหรอ
เหนื่อยที่เดินหรือว่าเหนื่อยที่อะไร
กีน่าสิทธิ์อีกแล้วนะ
หน้าซีดเพราะว่าไม่กินผัก
เหรอ
ใช่แล้วอยู่บอกว่าอยู่กินผลไม้ได้ข่าวว่าผลไม้กินตอนไหนคะ
ใครเป็นคนปอกผลไม้ให้คุณทุกครั้ง ตอบ
พลาดมากเลยตอนแรกว่าจะกลับไปเดินเอาไปเอาลูกไก่
ตอบสิคะว่าใครเป็นคนปอกผลไม้ให้คุณทุกครั้ง
แม่
พี่แหวนพี่แหวนพี่แหวน
แม่ แม่ไหน
ก็แม่ก็ทำให้ด้วย
แม่ทำให้อะคุณไม่เคยกินเลย แม่เขาเสียใจแล้ว
โอเค เรามาถึงแล้ว Repulse Bay เจ้าแม่กวนอิม เรามาไหว้เจ้าแม่กวนอิมกันที่นี่
ใช่
นี่ใช่ไหมครับ ประตูพันปี
นี่ประตูพัน
กั้นหายใจแล้วก้าวเท้าซ้าย ไปเลย เนี่ยแหละ โอเค โอเค อ่ะพี่แหวนซ้าย ซ้าย โอเค แต่เราบ้างละ
มีเต่า
ไหน
เต่าจ๋าเต่ากุ๊ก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 เอ้
โอ้โห
ย
ให้อธิษฐานแล้วลูบที่ตัว ถ้าเป็นข้าราชการให้ลูบที่เครา ถ้าเป็นนักธุรกิจให้ลูบที่ดาบ ถ้าเป็นคนธรรมดาให้ลูบที่ถุงเงิน สะพานนี้เราต้องเดินข้าม
เดินข้ามไปอย่างเดียว
ปื๊ดไปปุ๊บ ข้ามฝั่งเดียวปั๊บเราก็จะเจอเทพแห่งความรัก เขาบอกว่าสะพานนี้ถ้าข้ามไปจะเหมือนต่ออายุ 3 ปี ไปข้าม อันนี้คือเทพแห่งความรักแบบนี้คนโสดก็มาขอคู่นะ ถ้าคนที่มีคู่ก็มาขอให้รักยิ่งยืนนาน เข้าไปขอ
นี่คือน้ำเสียงเหรอ ฮะ คืออะไร คืออะไร
โอเค นี่เรามาครบแล้วนะ
วัดสุดท้ายแล้ว
วัดสุดท้าย วัดที่
Infinity
8 ครบ complete mission complete เพราะว่า
Complete Mission Complete 8 วัด 8 เป็นเลขที่ดี
8 วัด
และเราจบลงที่เลข 8 เห็นป่ะโอ้ใช่
โอ้
เราจบที่เลข
เป็นความสุข
8 อะความโชคดี ความสุขความร่ำรวยที่ไม่มีที่สิ้นสุด เราก็จบการไหว้ณ Hong Kong มาเก๊านี้ที่เลข 8 นี่
โอเค
หลังจากนี้เราก็จะช้อปปิ้ง
หลังจากนี้เราจะไปรีบไปช้อปปิ้งกันละ
ถูกต้องอะตอนนี้อิ่มใจ
แล้วก็ เดี๋ยวเจอกันทริปหน้า
บาย
เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้า
เปล่าให้ trust ที่มีในใจ But everything will be okay ช่าง Man, what I wanna say, it doesn't matter what they do จากนี้ไม่
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไปหน่อย
เขาบอกไม่ชอบที่รอยสักบอกเขาไปเดี๋ยวว่าไม่เป็นไร เขาบอกว่าคนอย่างนี้ไม่น่าจะมีสิทธิ์ผิดไหม I'm enough of this bullshit.
โอเค อันนี้เป็น mock up ของอัลบั้มทำโดยชื่อเมย์นะครับ อันนี้เป็น demo นะ ไม่ใช่ของจริง เพราะฉะนั้นมันจะแบบไม่เหมือนเป๊ะแต่ให้ดูก่อนเปิดออกมาก็จะเป็น CD
อือฮึ
เราก็จะมี photobook อยู่ในนี้ ให้ดูนิดนึงว่า
วิว
เราจะได้เห็นว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่า photobook อันนี้เราถ่ายกันเยอะมากนะพี่เนาะเราก็มีช็อตที่เราไม่น่าจะได้เห็นกันเลยด้วยซ้ำถ้าเราไม่ทำอัลบั้มนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าอยากเห็นภาพอะไรพวกนั้นเยอะๆเนี่ยซื้ออัลบั้มกันนะครับ
Do you know that right now I'm in love? ลองรู้กันไหมว่ามี somebody trying to break us all around. All I know is right now I'm in love with you. 'Cause you the one, you know somebody ไม่มีใคร can hold us down now.